ทุกคนได้ยินเสียงหนูไหมคะ ดีมาก ดีมากหายค้างแล้ว ได้ยินเสียงเข้าไหม โอเคโยเกิร์ตมาปั่นเก่ง Q and A กันได้นะคะ ถามมาเลย ทุกคนบอกว่าอยากฟังแรป เฮ้อหนูไม่เก่งแบบว่าแรปสดอะ เคยเจอพี่เชอไหม เจอบ่อยมากเวลาอยู่หอ พี่เชอชอบซื้อขนมมาฝาก คนนี้สายเปย์ ดูซีรีส์เกาหลีไหม ดูค่ะ เรียนเอกอะไร ตอนนี้ก็คือยีกำลังทำเรื่องสอบเข้ามหาลัยอยู่เหมือนกัน อยากเข้า จริงๆ อยากเข้าเกี่ยวกับพวกการแสดงค่ะ ตอนนี้ก็ดูดูไว้อยู่สองคณะ ชอบฟังเพลงแนวไหน เป็นคนฟังเพลงได้ทุกแนวเลย แต่ว่าถ้าฟังบ่อยก็จะเป็นแนวฮิปฮอปค่ะ คามิใครใน บี เอ็น เค ต้องแบ่งแบ่งคามิด้วยนะ รุ่นหนึ่งก็คือพี่ปันค่ะ รุ่นสองก็คือน้องนิว ซี จี เอ็ม ชอบสีตาครับ น้องน่ารักดี ชาบูหมูกระทะ ชาบูจ้า หมาหนูก็ชื่อชาบูนะ <laughs> คิดว่าคนเราจะมีคามิได้กี่คน เราเมื่อใจเรายังมีสี่ห้องแล้วก็แบ่ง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 ไปค่ะ แล้วเราก็หันหันหันแล้วก็แบ่งแบ่งแบ่งไปค่ะ <laughs> เราตอนขึ้น theater ครั้งแรก ขึ้น theater ครั้งแรกที่ไปขึ้น stage แทนพี่มาอยู่ครึ่งแรกนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าตอนที่ขึ้นรอบแรกอะ รอบรอบบ่ายสิ รอบบ่ายคือรู้สึกตื่นเต้นมากตอนนั้น แต่ว่าพอได้ขึ้นอีกรอบนึงที่เป็นรอบเย็นก็ รู้สึกว่าโอเคแล้ว ถึงจะมีเต้นผิดบ้างเล็กน้อยแต่ว่าตอนนั้นก็คือเต็มที่แล้วค่ะ เย้ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะขึ้นอีก ต้องบอกก่อนว่าเป็นคนที่แบบว่าชอบชอบด้านนี้อยู่แล้วแบบด้านศิลปินด้านการแสดง แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าจะมีช่วงที่แบบว่าเป็นช่วงที่จะจบม หก พอดีนั่นเป็นช่วง หัวเลี้ยวหัวต่อแบบว่าเราจะทำอะไรต่อ ก็เลยก็เลยเลือกที่ว่า จะสมัคร บี เอ็น เค รุ่นสาม อยากให้พี่อ่านอ่ะ อ่านแล้วง่ะ <laughs> ที่บ้านเลี้ยงแมวหรือสุนัขหรือเปล่า ที่บ้านเลี้ยงกระต่ายเลี้ยงหมาเลี้ยงปลาทองแล้วก็เลี้ยงหนูค่ะ ตกหลุมรักพี่ไปแล้วก็ตกหลุมรักนานๆนะคะ <laughs> มีวีรกรรมวัยเด็กของตัวเองไหม ตอนเด็กก็ไม่ค่อยจะสนเท่าไหร่เลยค่ะ <laughs> ไม่สนเลย ต้องเล่าประสบการณ์ว่าเออช่วงไหนน่าจะเป็นช่วงที่อีอยู่ปหนึ่งแล้วคือที่บ้านอะน้ำท่วมค่ะทุกคนแล้วคือหน้าบ้านอะมันน้ำท่วม แต่ว่าบ้านบ้านจะเนินสูงหน่อยก็คือมันไม่ท่วมขึ้นมาถึงบ้าน แล้ววันนั้นก็คืออากาศมันร้อนค่ะหนูกับพี่สาวก็แบบว่า เล่นเล่นน้ำที่แบบเป็นอ่างน้ำยางอยู่หลังบ้านด้วยความที่ว่าอ่างมันไม่ลึกเลยไม่สะใจ ก็เลยแบบแม่มันอยู่บ้านแล้วก็เลยให้พี่ดูต้นทางแล้วก็แอบไปกระโดดน้ำที่มันท่วมอยู่หน้าบ้านค่ะทั้งที่แบบตอนเด็กก็ไม่กลัวว่ามันจะมีสัตว์ประหลาดอะไรในนั้นหรือเปล่า <laughs> ไปดีโบรเนเซนไปเป็นยังไงบ้าง อืม ขิงมาเยอะเลยแล้วก็บัฟคนอื่นมาเยอะมาก ทั้งนี้ที่รู้อะใจจริงอะรู้นะว่าตัวเองอะกลัวความสูงทุกคนแต่ก็แบบว่า ไหวแหละ <laughs> ไหวแหละค่ะเจอไวกิ้งเข้าไปก็คือตะโกนร้องขอชีวิตจนแบบ จนเหนื่อย <laughs> จนแบบไม่ตะโกนก็ได้ ทะเลาะกับพี่สาวบ้างไหมบ่อยมาก เรื่องเล็กน้อยก็ทะเลาะค่ะ <laughs> ไอ้จะว่าเล่าวีรกรรมของตัวเองให้ฟังก็คือตอนเด็กอ่ะเป็นแบบว่า ทะเลาะอะไรกันก็ไม่รู้ก็คือหนูอ่ะ ด้วยความที่เป็นเด็กไงเราตัวเล็กเราสู้ไม่ได้พี่ก็คือตัวตัวตัวโตกว่าก็เลยแบบ ใช้วิชาตัวเบากระโดดเกาะหลังแล้วก็กัดหลังเลย <laughs> แล้วเราแบบนี้บทมาหาได้ไหมบทมาแล้วก็ห้ามไปนะคะ คิดท่าทูช็อตให้หน่อย นั่นแหละ <laughs> สนใจฮิปฮอปตั้งแต่ตอนไหน เออตั้งแต่ตอนไหน ตั้งแต่ตอนที่ ฟังเพลงตอนเด็กๆนั่นแหละ อีก สี่สิบวิ ขอแคสเฟซก่อนไป ได้ Yayee หมายถึงที่รักคันว่ามีไผฮักให้มาฮัก บราโว